แม่วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปทำบุญค่ะ
อุ๊ยอันนี้ไปทำบุญไปทำอะไรอะคะเป็นบุญอะไรยังไงอะคะคุณแม่
บุญกฐินค่ะ ไปทอดกฐินกันค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นเงินที่จะไปทอดกฐินใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
นี่คือต้นกฐินนะคะ จะไปทำบุญกับคุณแม่ แล้วก็ มีน้องสาวสุดสวย ขับรถพาไปนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่เราจะเดินทางไปวัดไหนคะคุณแม่
วัดลาว วัดลาว ไม่ใช่ก็วันวัดไทยเหมือนกัน
<coughs> วัดไทยเหมือนกัน
แคมบริดจ์เออ
เป็นวัดอยู่ที่เคมบริดจ์ใช่ไหมคะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะก็อุ๊ยคุณแม่เป็นวันเกิดของคุณลูกเลยค่ะ วันเสาร์พอดีเลยอะตอมเกิดวันเสาร์ อุ๊ยตาย
เอง
เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง อะไรนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันอีกทีที่วัดเคมบริดจ์เลยแล้วกันนะคะกับต้นกฐินในวันนี้นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่วัดแล้วนะคะ
ร้อยด่าน
อันนี้ก็จะเป็นวัดที่เคมบริดจ์ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายธงนะคะ
มันไปเล่นได้มากรถเรา
แล้วก็จะมีแบบรถจอด รอบๆนะคะ อันนี้คือบรรยากาศรอบวัดนะคะ เอาพูดได้หรอคือมาเปิดดักรถไว้
เขาเอาของ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิระหว่างฤดูใบไม้ผลิกับหน้าหนาวนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกฤดู fall เนี่ยเนาะ ใบไม้ร่วง fall ก็อย่างที่เห็นนะคะใบไม้ก็กำลังร่วงโรย เปลี่ยนสีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในวัดนะคะ เรากลับมาจากทำบุญแล้วคุณแม่รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อุ้ยอิ่มบุญ อิ่มบุญ
ใช่ไหมคะคุณแม่อาหารก็อร่อยใช่ไหม
ค่ะ อาหารก็อร่อยมากเลย
อันนี้คนขับรถ
คนเยอะด้วยค่ะ คนเยอะมากเลย
อ๋อเดี๋ยวจะไปเข้าบ้านคุณแม่กัน
โอ้น้ำมันใหญ่ออกเลยมันแบบว่าโอเค
มันก็เริ่มอุ่นแล้วฉันก็แต่งตัวซะเวอร์เวอร์เราไปวัดเรานั่งรถคันนี้ไป เรานั่งรถคันนี้ไปกับคุณแม่นะคะ คุณแม่พาไปนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปในบ้านเอาคือว่าเอาของ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ลูกกับข้าแตงโม นี่ไงของฉันก็อยู่ในนั้น อะไร
ฉันมักมันเธอแห้ง
อะไร
ค้นเป็ดน่ะดาบเป็ดที่อยู่ในกล่อง
ก็มันก็จะกันลมตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปในบ้านคุณแม่นะคะ
ฉันเห็นหล่อรถ
อุ๊ยนี่รถ อันนี้ก็เป็นรถ
หล่อรถคือรถของเด็กหน่อยแห้งว่ะ
สามีคุณแม่คือหล่อรถของเหลนอีดีเด้
เธอจะเฮ็ดคือเนาะ
แต่ว่ามันสวยนะมันเข้ากับสี
เธอเดี๋ยวฉันสิยืมรถเราพาเธอไปขี่เปิดหลังคาเด้อ
เออ
อยู่กับไทยเลย
เธอสิหาเรื่องให้ฉันนั่นหัวหยิกสิ ตอนนี้กำลังจะเข้าบ้านคุณแม่ก็จะมีพริกนะคะ
เอาแบบคูลๆไง เธอมันเป็นเกียร์กระปุกนะ
ก็จะมีแบบต้นไม้แต่ว่าในบ้าน
ในบ้าน
ก็จะมีต้นไม้ ที่แบบว่าเยอะ ไม่เห็นจะรกเลยคุณแม่ต้นไม้สวยมากนะคะนี่คือบ้านของคุณแม่ Gizmo Gizmo you handsome boy yes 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 yes
ถ่ายความ
อันนี้ก็คือเป็นบ้านของคุณแม่นะคะเดี๋ยว อะไร เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวไปทำงานกัน สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็กลับมาที่ร้านแล้วนะคะก็อันนี้คือที่ทำงานของเรานะคะหลังจากที่เมื่อเช้าเราไปทำงานทอดกฐิน ไปทอดกฐินนะคะกับคุณแม่แล้วก็ สัญญา ขับรถไปนะคะตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะตอนนี้เราก็เตรียมตัว ได้เวลาเข้างานของเราแล้วนะคะก็เป็นเวลาที่เราจะต้องเริ่มทำงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอันนี้ก็จะเป็นบาร์อันนี้ก็จะเป็นกระทะ ที่ทำอาหารให้กับลูกค้านะคะอันนี้ก็จะเป็น ผักแล้วก็ ingredient ต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นเมนู ต่างๆที่แบบมีผักมีอะไรนะคะเราก็ใส่เข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในร้านนะคะภายในร้านเนี่ยก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้ามานะคะก็จะมีทีวีให้ดูนะคะ อันนี้ภายในร้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ไทยเอ็กซ์เพรสนะคะสาขาคลาโรสนะเพื่อนร่วมงานก็จะมีสัญญานะคะที่เราไปทอดกฐินด้วยกันนะคะแล้วก็ จะมี เบกกี้นะคะ ที่กำลังเติมไก่อยู่นะคะ อันนี้ก็คือเบกกี้นะคะคนสวยประจำร้าน
สวยค่ะคุณนาย
หีเขียวที่สุดประจำซอยแคลโรส เดี๋ยวไปทำงานก่อน
เธอพูดเรื่องหีเขียวไม่ต้องห่วง หีเขียวได้ส่งมาอาจจะในเกาก็ได้
หีเขียวที่สุดในอันนี้ซอนย่าเขาก็จะทำการ ผัดนะคะเมนูก็เป็นผัดไทย เต้าหู้นะคะ เดี๋ยวซอนย่าก็จะทำการ เต้าหู้
มึงก็อย่าจ้องหน้า
เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่กล่องแล้วก็เตรียมให้ลูกค้าเลย ขอขอบคุณเชฟสัญญานะคะ ที่ ให้ เรียกอะไรนะ
ความรู้ ความรู้
ให้ความรู้ในการ ทำผัดไทยในวันนี้
บ๊ายบาย
เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุง ประมาณนี้